สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามายามเบ็ดพ่อใหญ่เพิ่นมาใส่ไว้ค่ะ เป็นนางยางมาว่างหันนี่ได้ยินเสียงบัวบัวอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งค่ะว่าสิได้ปลาหยัง เนี่ยค่ะ อ้อมไปนี่ นี่อันนี้เบ็ด นี่หลังแรก ยามไปแล้วบ่ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่ ได้ยินเสียงดีนอยู่ เป็นปลาหยังค่ะมาลุ้นกันเบิ่ง เนี่ยมันติดค่ะเนี่ย โอ้โห โอ้ได้ได้ได้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งปลาหยังปลาหยัง เห็นหางแวบๆคือปลาคอนี่แหละ อูแมนอีหลี นั่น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 พี่น้อง เห็นหัวแล้ว โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อน เด้ เด้ เธอติดไปท่าใดนี่ โอ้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  เออ ติดผักบุ้ง ติดผักบุ้ง โอ้ย เก็บเปิดขาดซะละ เนี่ยค่ะ ได้แล้วพี่น้องปลาข้อปลาข้อ ปลาข้อ <laughs> นี่ค่ะ หลังที่สองได้ปลาข้อหลังแรกบ่ได้อ่ะเดี๋ยวหาอีกค่ะ อีกหลังหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่หลังที่ห้าค่ะ นี่หอยอ่อนตอนเลยหลังที่ห้า ปลาข้อน้อยค่ะ หลังที่ห้า นี่ค่ะได้ปลาข้อน้อย ค่ะได้สองตัวแล้วไปต่อค่ะนั่นอีกหลังหนึ่ง หลังนี้หลังนี้บ่กินยังเหลือเยอะอยู่ นะคะดินดกแดกดกแดกอยู่นะ เอาไว้นี้ ไปต่อค่ะ มองหันเป็นต้นเขาที่ล่มๆพี่น้องย่างไปเบิ่งค่ะ นี่อีกหลังหนึ่ง นี่นี่นี่ อุ้ย ต้นเขาล่ม เบ็ดก็มี เบิ่งค่ะมาเบิ่งได้ปลายัง นี่ค่ะขั้นเบ็ดโนมบักคักเลย นางถอดออกแล้ว โอ้เขาม้วนด้วยค่ะ เบิ่งเบิ่งปลายัง อุ้ย ม้วนเขาไว้เลย ลุ้นเบิ่ง โอ้ โห บอลแห้งอยู่ ปลาอย่างน้อ ดึงแห้งบ่ได้ค่ะเดี๋ยว เอ็นขาด อ๋อเอ็นไปม้วนไว้ครับ ก่อเข่าเลยค่ะอันนี้เป็นเข่า เหนียวเตี้ยหกหนึ่งนานหาเข่า หลุดไปแล้วบ่ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้หลุดเลยค่ะมันดินแห้งแล้วมันก็หลุดไปเลยตัวนี้ตัวใหญ่เติบค่ะ ไปลุ่นเบ็ดคัดไหม นี่ก็ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องได้ปลาคอหรือว่าปลาช่อน ได้ปลาช่อนค่ะ สองตัวเบ็ดสิบหลัง นี่ค่ะ โอ้อันนี้ปลาพอใหญ่ใส่มาได้
อืม
เจ้าของได้สองตัวเพิ่นก็เลยแบ่งให้นำ <laughs> นั่น
นั่นเอาไปต้มตัวเลย
โอ้
ต้มตัวต้ม